สวัสดีครับ วันนี้ก็ หลังจากห่างหายมาหลายมือสี่มือสามสี่มือครับ ก็ได้ออกไปคลิปนั่นก็คือ อัน วิธีเลิกยาสูบ วิธีที่สองครับผม มือนี่ดีใจหลาย อืมมาเฮ็ดงานแต่ว่าก็มาเว้า เว้ากัน ก็ ว่าซักส่วนก็ว่าแม่นแต่ว่าเฮาก็เว้าแบบผลดีของการเลิกสูบบุหรี่เลิกสูบยามันมันมีอีหยังแหน่มันมันได้ผมไปเว้าสู่เพิ่นฟังว่าผมได้อีหยังแหน่จากการที่ว่าผมเลิกสูบยาสูบนี่เออเพิ่นตัดสินใจเลยมือนี่เพิ่นตัดสินใจว่า อืม มันเว้ากันจบโดนเติบผมก็มาขึ้นนั่งทั้งรถโดนเติบ เพิ่นเลยย่างมาเปิดประตูเพิ่นเลยว่าลุงลุงเพิ่น ผมเอาให้เขาเบิดแล้วได้ยาท่าน เอาอีหยังล่ะบาดนี้ท่านเป็นเป็นหยังคือว่าท่าน ผมเอายาสูบซองนั้นผมเอาให้เขาแล้วท่านผมเศร้าสูบผมเศร้าสูบมื้อนี้เลยเศร้าสูบเดี๋ยวนี้เลยพะนะ <laughs> เออก็ดีใจสาธุนำสดอกเออ อืมสาธุบุญคุณ เว้าผมผมผมนี่ล่ะเว้าเว้ากับเพิ่นเว้าไปเว้ามาว่าผมได้ประโยชน์จังซั่นซี้ผม อย่างแน่อย่างแน่ผมไล่ให้ฟังบ่ล่ะ เออผมเกิดผมมันเลิกแล้วผมเลิกได้ได้คักแล้ว เออบ้านนี้ เพิ่นก็เลย ขึ้นอยู่โดนเติบแล้วว่าจังได๋แหละว่าผมก็ขึ้นมานั่งข้างรถเว้ากันจบแล้วนะขึ้นมาข้างรถโดนเติบเพิ่นมาเปิดประตูรถเพิ่นว่า เลิกแล้วพะนะเอายาสูบให้เขาหมดแล้วเด็กน้อยเอายาสูบซ่องนี่เอาให้เขาแล้วผมสิเลิกเดี๋ยวนี้พะนะ <laughs> เออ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 ก็ดีก็ดีสะดอกเออจังสิวางได้แหละเนาะ เออสาธุนำอืม ก็ บ่มีหยังหลายนะคลิปนี้การว่าอัน สิมาบอกวิธีที่สาม เลิกด้วย ตัวซอยเออบานี่มีตัวซอยเด้เออ มีตัวซอย อืม ก็คือ คันอยู่บ้านเฮาแถวบ้านเฮาบ้านแถวสกลนครนั่น ไปหาอาจารย์เพชร วัดทุ่งมนสิริพลเมือง เจ้าอาจารย์เจ้าอธิการเพชร อยู่บ้านวัดทุ่งมนสิริพลเมืองอำเภอเจริญศิลป์ไหมบ้านทุ่งมนทุ่งอิหยังทั้ง นั่นล่ะ อืม เพิ่นสิมีหากไม้ให้กิน อืมหากไม้ที่ว่าหากนางแซงชื่อมันว่าชื่อว่าหากนางแซงให้คันคันถามหานำผู้เฒ่าบ้านเฮาคันมีผู้รู้จักกันให้เพิ่นกลมาให้เลยมาฝนกิน ฝนกินมันสิบังคับให้เฮาเฮาเฮากินเข้าไปปุ๊บนี่มันสิคิวยาเด้เออคิวยา อืมหากทางออกพุ่นแล้วอืม อีกอันนึง ก็คือ น้องนอกจากหากนางแซงแล้วนะ เครือคอห่อ อืมเครือคอห่อบ้านเฮานั่น เครือบอระเพ็ดนั่นน่ะอืมเอามาตำ เอาเอามาตัดตะคาของมือ แล้วก็ทุบเปเป จ้ำเกลือเลยเกลือเฮานี่เกลือเกลือป่นเฮาจ้ำเกลือกินเลยยำกินเลยบาดนี่ กินกินสองสามอันเช้ากินสองแลงกินสามแต่ว่าตอนเที่ยงก็กินอันนึงจังซี่ กินตัวนี้มันสิมันสิไปซอยให้เฮามันว่ามันสิเป็นโตซอยเฮาว่าเฮาสิเบื่อยาเบื่อยาสูบเด้ เออยาเครือข้าวห่อนี่บอระเพ็ดนี่ มันสิเบื่อยาสูบแห้ง กินเข้าไปมันขมมันบ่ล่ะขมบาดมันมันสิมันสิไปทำปฏิกิริยาอย่างใดแล้วนะในโตเฮานี่ มันสิเบื่อยาสูบ อืม บานถ้ามันเบื่อแล้วหั่น เบื่อมื้อหนึ่งสองมื้อเด้มันกินหากข้างแซงนางแซงกะมันสิเบื่อ มื้อหนึ่งสองมื้อสามมื้อเท่านั้น มันสิคุ้มเฮาได้อยู่แค่ประมาณสี่มื้อเต็มที่ ห้ามื้อเต็มที่เออบานนี้นอกเหนือจากนั้นบานนี้คันเฮาออกได้แล้วซ้ำมันห้ามื้อสี่มื้อห้ามื้อแล้ว เฮาออกไปเลยเด้บานนี้ทำใจให้มันได้ทำใจเจ้าของให้มันได้อืม สิบอกลูกบอกเมียหรือเปล่าก็ได้สิบ่บอกเขาก็ได้อันกรณีนี้เออขอแต่ว่าทางที่ดีที่สุดก็คือขอกำลังใจจากเขา สมมติว่าผู้เป็นลูกคนผู้เป็นเมียก็ขอกำลังใจจากเขาอืม อยากให้เศร้า อยากให้เศร้าหมดสุผู้สุคนด้วยความหวังดีของของผมนี่แหละผมเลิกได้แล้ว ผมเลิกได้คักแล้วบาดนี้ผมสิได้ผมได้อีหยังแน่นี่ผมสิเว้าให้ฟัง อืม ผมสิเว้าให้ฟังเบิดเบิด อืมผมสิเว้าให้ฟังเบิดเบิดเลยเออผมได้อีหยังแน่จากการเลิกสูบยา อืม หนึ่ง ผมได้สายตาผมกลับขึ้นมาเด้อืมสายตาเนี่ยผมนี่แต่ก่อนนี่ตาฝ้าตามัวมึงหยังก็บ่เห็นหุงปานใดยามคืนนี่สิแย่เลยต่อไป บานพอแต่เช้าเสียสูบปุ๊บ ตาก็เริ่มแจ้งขึ้นสมองส่วนหน้านี่สมองส่วนหน้าเฮานี่มันสิเริ่มวะออกวะออกเออตาก็เหลียวเห็นคล่อง หายลมหายใจก็คล่องอืมหันใจบ่มีแล้วหอกๆแหกๆบ่มีแล้วอืมเสียงดีพร้อมเดี๋ยวนี้เสียงดีคักเดี๋ยวนี้ <laughs> เพราะมันขี้คุยเลยเสียงดีกว่าเก่าอืม เสียงดีก็เป็นแต่เป็นหนุ่มพุ่น แต่เป็นหนุ่มก็ว่าเสียงดีบาดนี้ก็เสียงดีกว่าเก่าคือเก่าบาดนี้เออ ได้คือได้มาหลายได้สุขภาพขึ้นมาหลายเออดีขึ้นหลายหน้าตากะคันเบิ่งเอารถไปเออว่าหน้าตาก็ได้เบิ่งเอารถอืมซ้ำใดอันคนคนมันสิสอใสหรือว่าบ่สอใสซ้ำใดกะก็บ่แม่นหยังเจ้าของเออให้ให้ว่าให้เบิ่งเอาอืมคนสูบยากับคนบ่สูบยานี่มันสิมกมันสิอันนั้นกันปานใดให้ให้เบิ่งเอาอืมบานี่อันที่อันที่ว่าดีได้กำไรที่สุดก็คือเว้าเพิ่นสำหรับผู้ชายนี่คือจังเฮานี่อายุซ้ำเฮานี่สิเว้าสู่ฟังเลยอายุซ้ำเฮานี่ก็สิเว้าว่าว่าลามกลาเมกเนาะเอออันสมรรถภาพสมรรถภาพทางเพศเฮานี่มันสิดีกว่าเก่าตื่นยามมื้อเช้ามามันมันสิขึ้นเด้เออมันขึ้นเด้ยามเช้าเออรู้สึกว่ามันขึ้นปวดเหี่ยวกะหรือว่าสิแม่นหยังกะสร้างแต่ว่ามันขึ้นมันแข็งยามเช้าตื่นขึ้นมายามเช้านี่แข็งเออตะกี้สูบยาคักๆนี่ตายแอกแรกอืมอืมคันแม่นผู้ใดผัวผัวหนุ่มเมียสาวใหม่ๆจังซี่คันสูบยาคักๆนี่ทำการบ้านบ่ได้เต็มที่เด้ทีนี้เมื่อแต่ไปกินเหล้าสูบยาหลายๆนี่ตายแอกแรกอืมก็ยังผมนี่ผมว่าผมได้ขึ้นมาแล้วอืมปึงปังความเป็นชายปึงปังคือเก่า <laughs> ปึงปังกว่าเก่านะอย่าลืมนะเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อจะไปสูบยาอยู่หันเดี๋ยวค่อยตายหันเขาก็ปาเท่าไหร่เมียว่าอย่าง <laughs> อย่าว่าซ้ำนี่อายุซ้ำนี่นะจังน้อยนกเขาบ่ขันผมว่าหาแต่แนวยามากินนกเขาบ่ขันมันบ่แมนมันเกี่ยวกับยาสูบน้ำไอ้ไอ้ไอ้ทฤษฎีฝรั่งหันมันเว้าอยู่เมื่อวานนี่เบิ่งในคลิปมันว่าการสูบบุหรี่ก็เปรียบเสมือนกับดักทางเพศเปรียบเสมือนกับดักของการสมรรถภาพทางเพศของเรามันสิหมดมันสิเสื่อมเสื่อมไปเรื่อยๆสมรรถภาพทางเพศเฮาสิเสื่อมไปเรื่อยๆเสื่อมไปเรื่อยๆอืมอย่าว่าเจ้าของหนุ่มหนุ่มกะกะเสื่อมเออคันคันสูบยาบ่เซาเอออย่าอย่าลืมอืมหันใจก็บ่คล่องเออเอาเอาละบาดนี้ให้คิดเอาผู้ใดเป็นลูกเป็นเมียผู้ใดเป็นน้องเป็นนุ่งเป็นเอื้อยอยากให้อยากให้พี่น้องเฮาสมมติว่าได้ฟังคลิปที่ผมเว้าเนี่ยได้ฟังแล้วแม่นบ่ก็ให้ให้บอกกันแล้วก็ให้ให้บอกกันให้แชร์ไปเขาเบิ่งให้ให้น้องให้นุ่งเบิ่งว่าบอกเบิ่งเพื่อมันจะเป็นแรงบันดาลใจให้ให้เขาให้ คืออย่างผมเนี่ยผมเป็นคนคนติดมาแล้วทุกอย่างผมเคยเฮ็ดมาแล้วอืมติดทุกอย่างเออแต่ผมกลับตัวกลับใจได้คำว่าคำว่ากลับตัวกลับใจนี่บ่มีมือสายเด้เออบ่มีมือสายเฒ่าก็กลับได้ผู้เฒ่าบ้านเฮาจังเฒ่าๆจังซี่อ่าก็อยากสูบพ่ออยากอยากเลิกสูบพ่อตายแต่ว่าเลิกบ่ได้กะกะซอยบอกซอยแช่ซอยซอยบอกกันเออเป็นกำลังใจให้กัน เออวิธีที่สามนี่ก็คืออันเอาตัวซอยเอายาซอยเครือข้อห่อ ทุบเปเปตัดจะเคิงค่าข้อมือนี่ก็ทุบเปเปแล้วก็กิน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 มันสิเบื่อยาสูบ อืมแล้วก็ต่อไปก็คือคุมเจ้าของเอาเองเออแล้วก็หากนางแซงหากนางแซงนี่คันคันมีผู้ใด หูจักบ้านเฮานั่นให้เพิ่นไปหามาให้กิน สูบลงไปรถยาสูบลงไปเลยสูบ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 ไปอัดเข้าไปอัดเข้าไปเลยอัดเข้าไปปุ๊บฝนใส่หิน ฝนใส่หินเอาละลายใส่น้ำฝนฝนฝนใส่หิน สูบยาแล้วกอกเข้าไปกินเข้าไปกินเข้าไปหากทางออกเลยเพิ่นนั่น เออแต่ว่ามันจะคุ้มเท่าใดอยู่ประมาณ สี่มือหามือเท่านั้น เออบ้านบ้านนี้มันสิขิวเห็นคนมาว่าแกสูบยาใกล้เนี่ยโอ้อยากด่าเขาหมดแล้วมันขิวเออบ้านนี้ต่อต่อไปต่อมากลับขึ้นมาอยากสูบอีกได้บ้านนี่อยากสูบอีกอยากสูบอีกบ้านนี้ระวังตรงตรงนี้เลยระวังให้ดีระวังให้ดีว่ามันสิอยากสูบอีก อืมคันมันอยากสูบอีกว่าได้เมื่อว่าเขาออกไปแล้วได้สี่มือหาหมื่น อย่ากลับมาสูบอย่ากลับมาสูบ อืม คุ้มเจ้าของให้มันได้ อืมมื้อนี้ดีใจหลาย ได้คนหนึ่งแล้วเออแต่ว่าบ่บอกเพราะว่า บ่มั่นใจหันหันเลยมั่นใจว่าเพิ่นสิเซาได้หรือเปล่าถ้าเพิ่นเซาได้ อีหลีเดี๋ยวผมสิไปสัมภาษณ์แล้วออกให้เบิ่งพี่น้องเบิ่งนำกันครับคลิปนี้ขอให้ ทุกคนผ่านพ้นวิกฤตไปด้วยกันให้มันไปด้วยกันให้ด้วยดีเด้อวิกฤตไอ้เนี่ยโควิด สิบเก้า สิบแปดนี่อืมกะ ขอให้ ร่ำรวยกันทุกคนขอให้ซอยกดไลค์กดแชร์ให้ผมแน่ ขอบคุณครับเอาซ้ำซ้ำนี่ก่อนเด้อครับเด้อ